โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ ก็สำหรับ อ่า คลิปนี้เนาะ ก็จะมาตีศิลานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ ก็สำหรับใครยังไม่รู้นะครับ เวลาตีศิลาของเซิร์ฟ เอ เอส นะครับ หรือ เอเชีย อ่า ขออนุญาตใช้ดาบตีแล้วกันเนาะ อ่า โหมดศิลาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่เลย นี่เห็นไหมครับ จะขึ้น อ่า เหลือเวลาตรงนี้นะครับ อ่า รอบนี้เป็นธาตุดินนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนรูนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาดูกันว่าตอนนี้ผมตีได้เท่าไหร่นะครับ เลย ก็ไม่ได้ตีนานแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ตอนเที่ยงเนาะ ก็สำหรับการตีศิลานะครับ สำหรับใครที่ใช้อาวุธประเภท อ่า นินจุสึหรือ อ่า ประทัดนะครับ เขาจะต้องใช้มุมสูงในการยิงนะครับ ก็แนะนำให้เปิดโหมด อ่า มุมยิงแบบนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับ ก็กด ห้าสิบ ยิงธรรมดาไปนะครับ น่าจะตกแถวๆนี้นะ อ้าว ไม่ถึง โอ้ แบบนี้แต้มหายเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าความรวดเร็วก็ใช้ได้อยู่นะครับ ระยะตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเพื่อความแม่นยำเรากะเองดีกว่านะครับ ชึบ
No place to run.
พลาดอีกไหม โอ้โห พลาดทุกดอกแล้วบอกว่าเซียน โอ้ย แต่ก็ยิงโดนอยู่นะ โอ้ไม่น่าเลย <laughs> อ่า แล้วคุณก็จะตายนะครับ รอเวลาอีกประมาณ ห้าสิบ วินะครับ อ่า รูนที่ใช้เป็นรูนยิง อ่า บอสทั่วๆไปเลยนะครับ อัตรา อ่า เสียหายคริติคอนกับอัตราคริติคอนนะครับ ก็ใส่เม็ดเลเวลสูงๆมาจะดีมากๆเลยนะครับ โอเค ที่เหลือขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วนะครับ ว่าจะยิงโดนไหม เหมือนเมื่อกี้นี่ อ่า วืด ก็ยิงได้ประมาณ หกแสนนะครับ เกือบเจ็ดแสนนะครับ ก็อยู่ในอันดับที่ร้อยกว่าเลยนะครับ ที่หนึ่งปาไปแปดล้านแล้วครับ <laughs> อ่า แล้วก็ตีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ให้แต้มเกินนะครับ จะได้แลกของในร้านค้าของศิลาได้นะครับ เล็งโกดชาร์จครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำให้ อ่า ใช้เป็น อะไรนะ ก้อนหินนะครับ หรือก้อนอิฐ เขาเรียกชื่ออะไรอ่ะ โอเค ก็สำหรับท่านใดที่เก่งคณิตนะครับ คำนวณเองเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะยิงไม่โดนนะครับ พาไปเลยครับ พยายามเก็บกล่องให้ได้เยอะๆครับ จะช่วยให้คุณตีแรงขึ้นเยอะมากๆครับ ไม่เป็นไร สามแสน สามแสน โอเค ถือว่าเบามากเลยนะครับ ปกติต้องยิงเข้าประมาณสี่แสนนะครับ รู้สึกว่าปกติธาตุดินเขาจะเอาธาตุน้ำตีนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ ธาตุจะมีผลนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ด่านนี้เนาะ อ่ารอไปนะครับ ก็เดี๋ยวคลิป อ่า ที่จะลงต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิป อ่า โดนตบนะครับ ความรู้สึกหลังโดนตบเป็นยังไง <laughs> ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็มาจากช่อง อ่า อัลฟา เขาเปลี่ยนชื่อช่องบ่อยมากเลยนะ โอเคไปครับ รู้สึกจะไม่ทันแล้วนะครับ บอสตาย สำหรับใครที่เข้ามาไม่ทันนะครับ อ่า นี่ บอสตายครับ <laughs> ก็ตายใช้เวลา แปด นาทีในการบอสตายนะครับ สำหรับใครที่จะเล่นด่านนี้นะครับ โหมดนี้ แนะนำให้มาก่อนเวลานะครับ ลงพร้อมๆกับชาวบ้านเขายิ่งดีนะครับ เกมบั๊กเลยอันนี้ ออกยังไงล่ะ รีเกมใหม่เลยก็ได้นะครับ สภาพนี้น่าจะบั๊กแล้วล่ะครับ เพราะว่าเข้าตอนบอสตายพอดีนะครับ อีกหนึ่งพัน อ่า เสร็จแล้วของรางวัลก็จะเข้าอยู่ในกล่องจดหมายนะครับ นี่ครับ ก็จะได้อยู่ สามพัน นะครับ ให้อยู่ในท็อปร้อยเนาะ ก็สำหรับเหรียญนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ อยู่ในร้านค้าตรงนี้เลย อ่า ใครอยากซื้ออะไรแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำครับ ชิ้นส่วนจรวดนำวิถีเลเซอร์นะครับ ให้ซื้อไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไม่คุ้มค่านะครับ ซึ่ง อ่า ตรงนี้จะไปบวกพลังให้เราค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อ่า นี่ครับ บวกเลือดอย่างน้อยก็บวกเลือด หนึ่งพัน แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผม อันนี้ให้ดูว่าถ้าไม่มีโหมดนี้พลังผมจะหายไปเท่าไหร่นะครับ อ่า ตอนนี้มีอยู่ สามแสนเจ็ด สามเจ็ดห้า นะครับ เลขข้างหลังช่างมันแล้วกันนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า เดี๋ยวผมปลดล็อกด่านนี้ก่อนเนาะ ก็แค่เอาตัวหลักออกนะครับ อ่า พลังเหลือ สามแสนหก นะครับ พลังหายไปหมื่น เกือบหมื่นเหมือนกันนะครับ แล้วดูค่าสถานะที่หายไปครับ เลือด ห้าหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวนะ มันออกไปหมดหรือเปล่าวะ อ่า ต้องไปดูโหลดอาวุธ อ๋อ ยังอยู่นะครับ คุณลักษณะทั้งหมดยังอยู่ ต้องถอดออกให้หมดนะครับ ก็ชิ้นเดียวพลังหายไปหมื่น คิดเอาแล้วกันนะครับ ว่าโหมดนี้สำคัญขนาดไหน อ่า นี่ครับ สามแสนเจ็ดครับ เหลือ สามแสนสอง ครับ คิดเอาแล้วกันว่าพลังหายไปเท่าไหร่ครับ สำหรับระบบตรงนี้เนาะ ถ้าเป็นไปได้หาให้ครบนะครับ เจ็ดชิ้นหรือเปล่า อ่า นี่ครับ เจ็ดชิ้นนะครับ หาให้ครบนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ